สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาติดตามกันอีกแล้วนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะ กับมาเจอกันในช่องสามสาวชาแนลนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์เวลานะคะ 17.03 น.นะคะ 17.03 น.วันเสาร์วันที่ 26 นะคะ มีนาคมนะคะ พ.ศ. 2565 นะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาติดตามแนวทางนะคะ ของสาวลับแลนะคะ ของสาวลับแล วันที่ 1 นะคะ เดือน 4 นะคะ พ.ศ. 65 นะคะ สาวลับแลนะคะ ฟัน 7 นะคะ สาวลับแลฟัน 7 นะคะ เม็ดเดียวโชะโชะนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปติดตามชมนะคะ ของแนวทางของสาวลับแลนะคะ หรือว่าแอร์กระต่ายน้อยนะคะ ก็มา รับฟังนะคะ ตัวยานะคะ แคลแมกหรือแคลเซียมนะคะ เป็นนะคะ เป็นตัวยาเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ เป็นแคลเซียมนะคะ เป็นแคลเซียม เสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ แคลแมกหรือแคลเซียมนะคะ ค่ะ แคลแมกหรือแคลเซียม เสริมสร้างกระดูกและฟันได้เป็นอย่างดีนะคะ ช่วย นะคะ ช่วยลดอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกกระเดี่ยวนะคะ วัยไหนก็กินได้นะคะ ว่าแต่ปวดนะคะ ปวดแข้งปวดขาปวดเข่านะคะ ค่ะ เสริมสร้างกระดูกและฟันได้เป็นอย่างดีนะคะ ค่ะ ใครที่ว่าเป็นโรคเกาต์นะคะ ก็รับยาตัวนี้นะคะ ไปได้เลยนะคะ แคลแมกหรือแคลเซียมนะคะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดการปวดข้อปวดเข่าโรคเกาต์ แล้วก็ไขข้อกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ค่ะ รับประทานนะคะ วันละ 1-2 เม็ดหลังอาหารเช้าและเย็นนะคะ ค่ะ ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็น ตัวยานะคะ วิตามินซีนะคะ แล้วก็ยังมี ตัววิตามินซีนะคะ ก็ยังมี สมุนไพรผสมนะคะ นั่นก็คือ กระชายขาวนะคะ กระชายนะคะ ช่วยต้านโควิดได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ หรือว่าจะกินควบคู่กันกับ แคลแมกหรือแคลเซียมก็ได้นะคะ ค่ะ หรือว่าใครนะคะที่สนใจนะคะ สบู่นะคะ สครับนะคะ สครับนะคะบลูเบอร์รี่นะคะ สครับบลูเบอร์รี่เป็นสบู่ผิวขาวนะคะ เป็นสบู่ผิวขาวนะคะ ค่ะ 1ซองนะคะ150 บาท แล้วก็ยังมีของแถมให้อีกด้วยนะคะ1ซอง150 บาทมีของแถมนะคะ เป็นสบู่วัวนะคะ หรือว่าจะเป็น น้ำตาล เมือกหอยทากนะคะค่ะ น้ำตาล เมือกหอยทากนะคะค่ะซองละ15ซองละนะคะ1ชุดนะคะ จะมีอยู่1ซองนะคะ จะมีอยู่10ลูกนะคะ150 บาทนะคะ แล้วก็ของแถมนะคะมีสบู่วัวนะคะสบู่น้ำนมวัวนะคะ แล้วก็ น้ำตาลนะคะ น้ำตาล เมือกหอยทากนะคะ น้ำตาลเมือกหอยทากนะคะ ไม่แพงนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ใต้คลิปก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ค่ะ ใครที่โทรมาก็หรือว่าสนใจทักไลน์มาเลยก็ได้นะคะค่ะ ค่ะ มาดูแนวทางนะคะของสาวลับแลหรือไอกระต่ายน้อยนะคะ เรามาดูแนวทางกันเลยนะคะ ค่ะ สาวลับแลนะคะ วันที่1นะคะ เดือน4 65นะคะ ฟันบน7นะคะ เม็ดเดียวนะคะ จับคู่87นะคะ27 97 07 17นะคะ ค่ะ บนล่างไปกลับนะคะค่ะ ฟัน7นะคะ เม็ดเดียวจับคู่8 7 2 7 9 7 0 7 1 7นะคะ บนล่างกลับเองนะคะ ไปกลับเองนะคะ แอกระต่ายน้อยนะคะ รวยซะให้เข็ดเลยนะคะ รวยซะให้เข็ดนะคะ แล้วก็นะคะสายทหารนะคะ สายทหารวันที่1นะคะ เดือน4 65นะคะ วิ่ง5 10 ล้านเปอร์เซ็นต์มา5ล้านเปอร์เซ็นต์โชคดี จงเป็นของท่านนะคะ โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ จะเป็น5อะไรก็ลองจับคู่เอาเองนะคะ ใครชอบตัวไหนนะคะ ค่ะ ก็ลองไปจับคู่เอาเองนะคะ ค่ะ จะเป็น5 7 5 3 5 8 5 9 อย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ตัวที่เคยออกนะคะ หรือว่าจะเป็น5 1 5 2 อย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็ลองไปจับดูกันเอาเองนะคะ ค่ะ ใครชอบตัวไหนจับใส่เลยนะคะ ฟันบน7เม็ดเดียวนะคะ จับคู่8 7นะคะ2 7 9 7 0 7 1 7นะคะ บนล่างไปกลับเองนะคะ แอกระต่ายน้อยนะคะ รวยซะให้เข็ดนะคะ รวยซะให้เข็ด อย่าลืมนะคะ สายทหารเข้าทุกงวดนะคะ สายทหารเข้าทุกงวดนะคะ หรือว่าจะมีหลุดบ้างนะคะ มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ สายทหารวิ่ง50 ล้านเปอร์เซ็นต์มา5ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ โชคดีจงเป็นของท่านเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็คือแนวทางนะคะของสาวลับแลหรือไอ้กระต่ายน้อยนะคะ งวดที่แล้วก็เข้า67นะคะ67นะคะ งวดที่แล้วเข้า67เลยนะคะ ค่ะ งวดนี้ก็อย่าลืมติดตามแนวทางของสาวลับแลหรือไอ้กระต่ายน้อยด้วยนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจตัวยาแคลแมกหรือแคลเซียมนะคะ ก็ ทักไลน์เข้ามานะคะ หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ค่ะ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะ ใครที่สนใจตัวยานะคะ แคลแมกหรือแคลเซียมนะคะ ค่ะ หรือว่า ใครที่สนใจวิตามินซีนะคะค่ะก็ ช่วยต้านทานโควิดได้ด้วยนะคะ วิตามินซีนะคะ เป็นยาผสมนะคะ ผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมสบู่สครับบลูเบอรี่นะคะค่ะสครับบลูเบอรี่นะคะซองละ150 บาทนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมเลยนะคะ ทักแชทเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะค่ะ แล้วก็วันหวยออกนะคะ วันที่1นะคะ สาวลับแลนะคะ มีตัวเลขดีๆเด็ดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น3ตัวหรือ2ตัวตัดเล่นก็ได้เลยนะคะ เล่นบนเล่นล่างนะคะงวดที่แล้วสาวลับแลให้มานะคะ167นะคะ เข้า67เลยนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ แนวทางของสาว ลับแลนะคะ สาวลับแลนะคะ เข้ามานะคะค่ะ เลขซองนะคะ เลขซองนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ กดเข้ามากันเยอะๆเลยนะคะ กดติดตามเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ต่างๆที่แอดนำมาเสนอที่แอดนำลงช่องนะคะ ค่ะ ยังไงก็ ขอฝากด้วยนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ